ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพหลักนะครับเนาะนะครับ อายุกับผมนะครับบ่าวที่นะครับท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับ มาอยู่ที่ เอ่อกลางทุ่งนานะครับท่านผู้ชมเนาะ <laughs> กลางทุ่งอีหลีนะครับอืม นะครับอืมทาง เอ่อพี่พี่น้องเฮานะครับเพิ่นได้นิมนต์นะครับปู่พญายมราชนะครับได้มา เอ่อขอโชคขอลาภนะครับอยู่ที่กลางทุ่งนะครับอืม เดี๋ยวนะครับเหตุการณ์หรือว่าตัวเลขสิเป็นตัวใดนะครับเฮาตามไปพร้อมๆกันเนาะนะครับ
ขอขอปากกากับสมุดเลย
ปากกาสมุด
เอาเมียเฮาบ่
บ่ครับเนี่ยผมอยู่ข้างใน อันนี้ร้านร้าน
ตัวนั้นละอันละมาเลยนั่น เอามาหมดเลยเอาหมดเลย มาพี่ นี่หลายตัวบัดนี้แม่
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพหลักนะครับเนาะ
ไว้หุ่นคูณสิบ
นะครับ
สิบคูณสิบ
อายุกับผมนะครับ
แม
บ่าวที่นะครั่บท่านผู้ชมนะครับกันตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ
มันเนี่ยนักธุรกิจตัวนี้แม่ มึงเนี่ยมีเปิดเลย
เออนะครับไลฟ์สดอยู่ที่อำเภอรัตนบุรีนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เฮ้ย
เอ่อปู่พญายมราชนะครับ
คุณอ่ะบ่อนขายพร้อมบ่นี่
นะครับพี่น้องนะครับทาง
ขอจะไปเลย
อำเภอรัตนบุรีนะครับได้นิมนต์ปู่นะครับมานะครับ
เอาจับกันนะ พ่อเป่า เป่ารวด
สวัสดีครับคุณ อีหยังเนาะ
ถึงอยู่ดอก
ข้างนอกแสงนะครับแห้งโผดเนาะนะครับ กลางธงอีหลีนะครับพี่น้องนะครับ
บ่ออกเนาะ
อยู่หน้ารถ
คนนั้นนี่เขาจะเอาเข่าเลยเด้อเราไม่ได้เขียนผู้อื่นเด้อพวกเกี่ยวดังเนาะ
นะครับมากอะมาขอโชคขอลาภคือเก่านะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ
เนาะ
แต่ว่าตอนนี้ เอ่อปูนะครับกำลังทำพิธีเนาะกำลังเริ่มนะครับเอ่อเดี๋ยวตัวเลขนะครับที่เป็นตัวใดนะครับก็
เรียบร้อย น่าจะไรอยู่นะ
ติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ
สิบไรทั้งหมดครับ
สิบไรเท่าไหร่ เบิ่งเดี๋ยวไปฟังเด้ออยู่นี่ เขียนอ่าเรียบร้อยอันนี้เด้ออันนี้เขียนเรียบร้อยเลยนี่ เด้อ อันนี้เขียนเรียบร้อยแล้วเอาเซ็นสัญญา น่าจะไรของหันนะ
ทั้งหมดมันสิบฐานทั้งบวกทั้งสามมันสิบสองไรเลยครับ
เออเอา เขียนซื้อเฮา อันนี้ซื้อเฮาเด้อน่าจะได้ของหันนะก็ต้องเอากับสา สิบไรบ่เขียนฐานเลยสิบไร นี่ เนาะ บ่บ่ได้ซื้อดอก
ครับ
แต่ว่าหน้าเสมอก็ดีดีเด้ เนาะ ตอนนี้น้ำหาตะแหกพ่อบ่ พี่ตะแหกพ่อบ่
ผมเคยเลี้ยงแต่อยู่นี่นะครับแต่ว่ามันบ่พอแล้วครับ
บ่น่ะ บ่พอไอ้เสียบ่
บ่ครับ
ตอนนี้ตะแหกไปอยู่ธนาคารพุ่นน่ะ สบายครับแล้วบ่พอจังเสีย นี่แม่นบ่ล่ะแม่นบ่ ตอนนี้พี่ตะแหกหาบ่พอตอนนี้เห็นหยังก็บ่ผิดอยู่ธนาคารพุ่นน่ะ ไปเผาที่เจ้าของต้องมองอยู่ไทยขึ้นเถอะไทยขึ้นเถอะอยู่ยังเสียแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
วันนี้เขาก็ต้องหาเงินไปไทยทีหน้ามาขึ้นนั่นตัว ถูกบ่
ถูกต้อง
ไปเอาเขาต้องเอาเงินไปเอาผู้ตาเอามานั่นตัว
แม่น
แม่นบ่ล่ะเอ้ย เอาซื้อสิบคูณสิบนี่เลยนี่นะ มา จานน่ะนะ ว่าอันเดียวกันจับต่อกันเด้อ ปล่อยแซงการค้าการขาย ของกูได้จมหาย เมื่อนี้คืนนี้ คืนเดือนสิบ จะคำว่าปัญหามันไปนำมา ตกที่สามคำ ตกตกที่สี่คำ ขอให้พระล่าหู เทพล่าหูยิ่งสอนคำสาปคลายคำสาป ให้ตัวข้าพเจ้าด้วยเถิดถ้าอีใดบักใดครอบครัวใด เคยจุดธูปจุดเทียนปล่อยแสงครอบครัวกู ถ้ามึงก้มหน้าก้มตาพาสร้างสามแท่ง สร้างสี่แยก ขอให้ข้ามสาบนี่ คงตีกลับไปหาครอบครัวมึง พุทธละลายธรรมังละลายสิ่งใดบ่ดี ของอัปปีโทนี่กันแสงในตัวข้าพเจ้า ในครอบครัวข้าพเจ้า ขอให้ออกขอให้ค่าย ละล่าไปน้ำถูกดำโดยเถิด แล้วบ้านว่าตั้งใจไปที่ญี่ปุ่นลาเหยียบเงี้ยเหยียบซ่านให้เขาพร้อมนั่นสินะหาให้บุญบ่ถึง อาบน้ำซะฮ้อน ไม่ออกไม่ไป ไม่ออกนะ ไก่จะบุญนะไก่ขากูซ่าขากูซ่าอยู่เนี่ย นั่นน่ะอีวีบ่มาเนี่ย
เทเทมาให้นี่เด้
อาพูดมาหนีกันนะ
เราบ่ให้ไปเบิ่ง
หนี หนีเอ้า นั่งพี่มาเที่ยวหน้ากันงาม นับไม่นับไม่อีก จับจับจับโป่งแบบนี้นะจับโป่งแบบนี้ อย่าคนเห็นด้วยห้องเห็นแต่ห้องสองคน เขาจะมางามเนาะเฮาเนาะ เฮางามบ่ เออจะมาจะของเชียร์ลายบ่ได้ก็เลย จะปีหน้านี้เด้อ แค่ว่างามสิสิเฮาก็อยู่สิมันสิมันสิขึ้นตัวยังงามคักเลย ถ้าปีหน้านี้เปิดเลขทะเบียนใหม่ปั๊บเลย ว่าเป็นสันมันบ่งามดอก
จะมาสอนแต่เสียวหัวนี่แหละว่า
มันโทรไปหาพุ่นน่ะล็อกเด้อล็อก อย่าให้มีนั่นด้วยไม่ว่าล่ะ
ครับ
ดีเลยมันบ่
ไปแล้วครับผม
เออนี่มาจัดการมันยาก
มาตรการเข้า
ทีละ มึงมึงต้องทางให้กูเนี่ยเด้อ แล้วกูจะจับนมมึงเด้อให้จับบ่
ทางโทรศัพท์นี่รู้สึกว่าจะสามร้อย
อันนี้เอา กำข้างใน นี่กำสองทาง
ในประเทศนะครับในประเทศเนาะ นะครับ
กำเลย
เออห้าร้อยนะครับ
ทางนี้กำบ่
ห้าร้อยเนาะนะครับหรือจะไหนก็โทรโทรมานะครับหาคุณไหมเนาะนะครับท่านใดอยากจะเบิ่งดวงเนาะ
กำทางนี้กำบ่ กำกันเอากำไป ลูกจะคน
สอง
สองคน
จ้า
อันไหนกำแรก นี่เนาะ
จ้า
เคยดูเคยตายจากคนบ่
เคยจ้า
ตายจากคน
หนึ่งคน
อืมแบออกจากคนนั่นน่ะลูกจากคน
สอง
ตายผู้หนึ่ง
จ้า
แบออก อันนั้นกันขึ้นดึงขึ้นเป็นบ่ นี่ที่กันนั่นแต่กูกูเสียงไว้แล้วอ่ะนี่ลูกยัง
จ้าลูกย่างลูกตาย
อ่า วันนี้ลูกตายในท้องบ่
จ้า
นั่นละ ลูกมึงยืนอยู่ใต้นมมึง อยู่ในไฟต้นนมมึงอ่ะนะนี่คือลูกตายในท้อง
จ้า
สวัสดีครับคุณอปพลเนาะนะครับคุณอปพลนี่รู้สึกว่าจะชื่อสุดใจเนาะ
มียุงเข้าสองอันบ่ อันนี้เหียนอันนี้เล่า เหียนกับเราเป็นชนกัน
คนเดียวกันนะครับ
มันเลยยาก
จ้า
เด้อ นี่ละ เหียนเล่ามันชนกัน วันนี้น้ำขี้เนี่ยมันได้ไหลมา ตะกี้มีส้วมสองอันบ่ ส้วมสิขี้นะ
ห้องน้ำห้องน้ำ
มันไหลมาบ่ มันมีสองหลังเด้ วันนี้เฮียนได้ได้ได้เปลี่ยนหน้าทิศเดือนหนึ่งบ่
ลังไต่นี่มันว่า
ตะกี้เฮียได้ยับหนาเรา
จ้าจ้าสองทาง
นั่นแหละคือว่ายับ
จ้า เปลี่ยนเปลี่ยนหน้าบ้าน
ตะกี้นี่ เออแล้วก็ยับทิศเออไปยับทิศ
โอ้จะเป็นได้เนาะ
ยายบนนี้ไงเฮีย
จ้ายับสองทิศ
เอ่อ แอด
นั่นแหละคือตะกี้สีนี้วันนี้มาทิศ
ยังไม่มีเวลาเลยนะครับท่านผู้ชมแอด
สีนี่ละ
อ่ายังไม่ได้เข้าห้องเลยเนาะโอ้บ่ายสามกว่าแล้วเนาะ
โอ้ยอีปอบกูบ่น่าไปจับนมมึงเลย
นะครับห้องไล่ของแอดนะครับก็
พูดผัวมาผัวมาบ่วะ ผัวมาบ่นี่
จะเข้าหนึ่งนะครับแอดบ่
ฮะ
บ่บ่มา
ทันได้
โอ้ถ้าผัวมากูบ่กล้าวะ
มีเวลาเขาเข้าห้องเลยเนาะนะครับ
เอาขึ้นมาแล้วกูยันผัวมึงยังก็ไม่ซ้อมผัวมึง
เดี๋ยว เสร็จแล้วนะครับแอดจะวางนอยที่ที่ห้อง
ไปสอดอก
จบแค่นี้ครับ กูว่าแหงมึงจะหนวกหูเลยกูดัง กูบอกแหงเลย เอางามนะลูกนะ กูฟันให้สู้ได้ปะเนี่ยกูฟันสู้ได้ เออกูฟันให้สู้เลย มนุษย์ก็จะว่าฟันธงเสียเนาะ กูฟันแม่มันมันกูเมียกูหลายหลายดิบักไอ้นี่มึงจะมึงจะส่งให้เมียกูเด้อ เอียง เอียงใส่กูเล่นเด้อเนี่ย เอียงมาทางนี้ ค่อยๆเอียง พูดอย่างไกลกลาง เขาก็เอียงหนี
เฮ้ยบนเฮ้ยเฮียเฮียน
งามกันสันลูกเอ้ย อีหานี่สิกูสองเทียเลยวะ อีหลับมึงคืองามนะกูนอนกับมึงนี่ลง มึงเตรียมพร้อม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 
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
เตรียมพร้อม บอเตรียม บอแมนเตรียมที่ไทย
เตรียมสิไทยสิไทย
มา
มาใกล้ๆมาใกล้
มานั่งพี่นั่งพี่นั่งพี่ มาพี่มาพี่ อีหละมึงว่ากูคือเก่าวะ กูคือเก่าวะ เนาะคือเก่าวะ แต่ว่าคือเก่าตัวมือสามเสียกันนะ ตัวมือพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ คือเก่าวะ คือเก่าเนาะอันนี้ฟันธงเลยนะ เอาลง ของแท้ปะเนี่ย
ของแท้อีกละ
อีลามันตัวเดียวกันเออ
ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
ศูนย์กับเจ็ดศูนย์กับหนึ่งตัวเดียวอ่ามึง เห็นป่ะลูกตัวเดียวกันปะแค่มาผิดตัวเดียวหนึ่ง
จ้าจ้า
เห็นป่ะผมบอกว่าขนาด
ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้เป็นศูนย์ วันนี้บนมีหนึ่ง
ตัวนี้มันคือ
ครับท่านผู้ชมนะครับสรุปให้ท่านผู้ชมนะครับเอ่อรับทราบอีกทีหนึ่งเนาะนะครับตัวเลขเป็น นะครับอยู่หมองนี้เนาะนะครับก็จะมีทั้งเลขของปูย่มนะครับแล้วก็ปู เอ่อ คำสิงเนาะนะครับเจ้าที่นะครับอยู่หมองนี้นะครับ ก็จะแม่นนะครับเก้าหาศูนย์นะครับเก้าหาหนึ่ง นะครับแล้วก็ลอตเตอรี่นะครับที่ปูเพิ่นหยิบให้นะครับเป็นเลขเก้าศูนย์หนึ่งเนาะนะครับแล้วก็เลขสองโตวนะครับตอนแรกเพิ่นได้เจ็ดสี่นะครับแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาเจ็ดสี่เนาะนะครับเพิ่นเฮ็ดจังไดนะครับก็สิมาได้เอ่อสี่เอ่อเจ็ดศูนย์นะครับเนาะนะครับก็เป็นเลขอยู่ เอ่อเอาเลขอยู่กลางธงนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับก็ฝากไว้นะครับ มักก็ค่อยจัดนะครับถ้ามันขัดก็ผ่านเด้อนะครับอืม เอ่อแอดก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับนำเสนอนะครับแนวทางนะครับให้กับพี่น้องเฮานะครับเอ่อมักจังใดก็จัดไปเนาะนะครับเพิ่นว่าเป็นเลขปลดหนี้เด้ท่านผู้ชมเนาะเอ่อเลขปลดหนี้นะครับอยู่ที่กลางทงนี้นะครับอืมพิธีกรรมเพิ่นใกล้สิแล้วแล้วเนาะ นะครับอืมเพิ่นก็ยังเว้ากับลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นอยู่นะครับ เอ่อแอดก็สิได้เอ่ออำลาพาจากท่านผู้ชมไปก่อนเนาะนะครับครับไว้พ้อกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ผู้นั้นเป็น